เอาล่ะ มันมาถึงวันนี้สักที วันที่ผมต้องตอบคำถามต่อไปนี้
พี่เป็นทอมหรอคะ คนพูดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะทำไมเสียงเหมือนผู้หญิงจังตกลงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ คนพูดเป็นทอมหรองง
ผมเคยคิดว่า สังคมไทยเราเนี่ย เปิดใจแล้วก็รู้จักกับคำว่า virtual YouTuber แบบว่าเยอะมากๆ เป็นวงการใหญ่มากๆ แต่หลังจากที่ผมทำช่องนี้ไปได้ประมาณปีกว่าๆ ถึงยังวะ เออ ช่างแม่งเถอะ คือ มันทำให้ผมรู้ว่าผมต้องมานั่งกดให้คอมเมนต์ประมาณนี้บ่อยมากๆ แล้วมันก็ทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมคิดนั้นอาจจะผิดมหันต์เลยก็ได้ Virtual YouTuber หรือว่า VTuber จริงๆแล้วมันไม่มีนิยามที่ตายตัวว่าจะต้องเป็นตัวละครเสมือนหรือว่า based on ชีวิตจริงของผู้ที่อยู่เบื้องหลังโมเดล ฉะนั้นแล้วบางท่านอาจจะใช้โมเดลในการทำคอนเทนต์ บางท่านอาจจะมี story มีเรื่องราว หรือบางท่านอาจจะคล้ายๆตัวละครตัวละครหนึ่งที่ใช้นักพากย์ ก็ว่าได้ ซึ่งสำหรับของผมเนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆเลยก็อยากให้คิดซะว่าเป็น ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง เป็นตัวละครยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ใช้นักพากย์เป็นผู้หญิง โดยมี story หลักหรือว่ามีเรื่องราวหลักเป็นเพศชาย อ่า อย่างนี้ง่ายกว่าไหม แต่อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าจะใช้โมเดลหรือว่าใช้ตัวละครเนี่ย ด้านหลังก็มีคนจริงๆอยู่นะครับ ไม่ใช่ เอ ไอ แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วเวลาถามอะไรเนี่ยก็รบกวนให้เกียรติกัน แล้วก็เคารพกันในฐานะบุคคลบุคคลหนึ่งด้วยนะครับ แล้วสำหรับคำถามที่ว่าตกลงเพศอะไร ไอ้ข้างหลังเนี่ยเพศอะไร อืม เอางี้ไหมเอางี้ไหมตกลงเพศหญิงเพศชายไหมเอางี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นแมวก็ได้นะ แบบว่าอยากให้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะ รู้เปล่า อ่า อยากให้แมวมารีวิวหนังไหมอ่ะ เอ็กซ์พูม่าเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลย รอกระแสตกก่อนแล้วค่อยรีวิว <laughs> นะ หรือแบบแบบแบบ เออ คือแบบ อยากให้เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ คือมันเออมันจะฝืนๆหน่อยหรือเปล่า ตัวละครมันไม่เข้า เก็ตไหมเก็ตไหมคือวิธีการพูดกับ ความเป็นตัวละครมันแบบว่ามันออกจะ contrast กันไปหน่อย เลยรู้สึกว่าการทำตัวละครผู้ชายหรือออกแนวทอมทอมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันน่าจะเข้ากับ character ได้มากที่สุดละเอ่อ <coughs> วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังกันนะคะ แบบว่าเรื่อง Exhuma ขุดขึ้นมาจากหลุม ผมว่ามันไม่ใช่ มันมันไม่สนุกอะมันไม่สนุก ขอขอผมเป็นคนเดิมดีกว่า โอเค <laughs> หรือแบบว่า วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเรื่องสันดานแม่กันค่ะ แบบว่ามันแซ่บมากๆเลยค่ะ อืม ไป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  ไป ไปขอร้อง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  แล้วเจอกันนะคะ tie-in นิดนึงไหนๆก็ทำคลิปแล้ว ใครที่อยากรู้เรื่องราวในเวอร์ชันนิยายนะครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับ วางจำหน่ายแล้วที่เมบบุ๊กเป็นรูปแบบของอีบุ๊กถ้าหากว่าผมมีทุนผมอาจจะ ทำเป็นรูปเล่ม แต่ตอนนี้มันยังไกลเกินความฝันอยู่สิ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ อีอี